แต่กี้ แต่เดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้ว
บ่ได้ขาย
ครับ
น้ำเงี้ยวมื้ออื่น
ครับ
เจ้าเลย
กินหรือเปล่า
ต้นไม่ตก
แซ่บแซ่บเนาะ
เกี่ยวเขามันมา
นาน
อร่อย
ฝีมือ
มาก
ได้เมนูก้อยปลาปิดคลิปครับ รอบดึกครับผม
เอาผู้สาวด้วยกิน
สาวกรุงเทพกินก้อยปลาได้ครับนี่ เป็นจังไดครับ
อร่อย อร่อย
แซ่บแซ่บบ่ครับ
แซ่บค่ะ
โอ้ ได้การ ได้การ ซิมซิมซิมครับ ต้มใส่อันนั้นเด้ ต้มใส่โออิชิ
โออิชิ
เป็นไงครับ แซ่บบ่ นัวบ่ครับ นั่นเห็นบ่ว่านี่ สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ วันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆครับผมมื้อนี้ โอ้ เชฟมาจากกรุงเทพครับผม เชฟออฟครับ มาจัดให้ครับผม ออฟซ่าหน้าวัดครับ เมนูหยังนะพี่มื้อนี้
เมนูนี้กุ้งแช่น้ำปลาครับ
ใบเอ้ย กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็หอยแครงเนาะ แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึก เอาไว้เบิ่งน้ำจิ้มสูตรเพิ่นครับ ผงนัวหลายๆ
นัวๆ ผงนัวเยอะ
<laughs> โอเคครับผม แซ่บๆครับ อันนี้ย่างเนาะ อันนี้ครับ
มาไหม
เดี๋ยวเอาออกย่างครับ ดังไฟก่อน
โอ้ย ฮอดบ้านก่อน
นี่ครับ คนดังครับผม โอ้ น้องบอยจะไม่เมา วันนี้จะไม่เมานะครับผม แต่พรุ่งนี้ เอ้ย เมื่อคืนไม่รู้นะครับ <laughs> หนักกว่าเมื่อคืนนี้ โอเคครับ ดังไฟย่างปลาหมึกกันครับ เดี๋ยวคือไป
เออ เอาโทรศัพท์ไอ้มาเบิ่งดู มันคือแชร์บ่ได้ของตัว
เจ้าของบ้านครับผม ออฟซ่าหน้าวัดครับ มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ เอ้า แต่มันสิลงกันอีกแล้วเด้มื้อนี้ โอ้
ไปเขียนชื่อไว้ไป
โอ้ มันมีอันบากเด้ ทางข้างก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อยครับผม นี่ครับ กับเมนู ใส่ลูกพี่กุ้งแช่เจ้าหาแช่แล้วบ่
แช่แข็ง
อ๋อ ใส่ เขาไปเบิ่งในบ้านมันก่อนครับ
เอากล้องมันเป็นไงวะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใส่กุ้งแช่ โอ้ แม่ครัวลงมือเองเลยตัวนี้ แม่ครัวมาจากกรุงเทพครับผม
รับรองว่าแซ่บ
แซ่บแน่นอน
นะ กินได้ไม่ได้ อย่ารู้ว่าตัวเองกินได้
นะ นี่ครับ กุ้งแช่ครับผม โอ้ย ครับผม เครื่องดื่ม นี่ครับ อันนี้แกะไว้แล้วครับผม กุ้งสดๆครับผม สุดยอด โอเคครับ ไปแซ่บๆนำกันครับ มื้อนี้ครับผม อยู่บ้านเสี่ยออฟซ่าหน้าวัดครับผม มื้อนี้ ครับ
เอามา เอามา
เจ้าของบ้าน เป็นยังนะพี่ ได้แล้วบ่ ได้ละ
ยัง
นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปราดน้ำจิ้มครับผม ใส่กุ้งแช่ครับผม นี่ครับ
เอาไว้
โอ้ย แซ่บๆครับผม กุ้งก็สดๆเลยครับผม นี่ครับ
ต้องเผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
แม่นครับ แต่คนเฮ็ดต้องกินก่อนเด้ครับ คนเฮ็ดต้องกินก่อน เออ
เป็นหนูทดลอง
ฮะ
โอ้ มันคือมืดเร็วเลย
ทำเองกินเอง
โอ้ มืดแต่ 5 โมง
มาเร็วลูกมาเร็ว
นี่เพิ่ง 6 โมงครึ่งนะ
นี่ครับ มาไทยกรุงเทพไปอยู่กรุงเทพโดนเติบครับผม <laughs> โดนเติบ
เพราะไทยไม่กระซับ
เออ พี่เดียวมาเดือนหน้าพี่เดียว มา มา
อยู่คนละฝั่งเอา
อ๋อ
อยู่พระประแดงกันเป็นคนละฝั่ง
ปีนี้พี่เดียวเที่ยวทางเลย บ้านเฮา
เราออกเอง
เราอาจจะออกแต่ตั้น ครับเอามาเบิ่งเมนูเฮาครับอันนี้อุ้ย เอาคนตามน้ำจิ้มมาซิมก่อนเลย
ใส่เลยใส่เลย
ซิมก่อนซิมก่อนเอาบายบายเออ
กินแบบบ้านๆนะครับ
เนี่ยบายเลย
กินแบบบ้านๆครับ
ต้องเอากินกับผักด้วย
ไอ้เมื่อกี้โค้กดิ
Very good.
Very good นะ Very good
คือยังไงนะ
เอาซิมซิมไหมครับซิมไหม
ชิมด้วยใช่ไหม
เนี่ยครับ เห็นแต่ในเฟซเพิ่นเห็นแต่แนวเป็นแต่แซ่บแต่กี้ได้แต่กี้แต่เดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ขาย
ครับ
น้ำเงี้ยวมืออื่น
ครับ
เชื่อเลย
กินด้วย
ต้นไม่ต้อง
แซ่บแซ่บเนาะ
เกี่ยวเขาเลยมันมา
นาน ฝีมือเสี่ยออฟแซ่บอยู่แล้วครับผมครับโอเคครับผมเอ้ยหมดชิมแม่ชิมแม่
เอ้า
เออชิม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 บอยบอยขึ้นมาบอยเสร็จแล้ว
บอย เลยใส่คลิปกันเร็ว
เออเนี่ยแซ่บๆนะครับนี่
เบยคือน้ำมันเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บครับผม แต่แซ่บ
ได้ลงยูทูบ
บิวไปไหนแล้วบิวไปไหนแล้ว
ได้ดูจากคนอื่นใช่ไหมตอนนี้มีเราอยู่ในคลิป
ห่างบ่ต้องห่างบ่ต้องห่างบ่ต้อง
เออสุดยอดเลย
กินกินคือกินอร่อยอ่ะกินไม่ได้แบบว่าเผ็ดเผ็ด
ได้การได้การลูกพี่ได้แซ่บแซ่บแซ่บชิมกันเรื่อยๆครับผมครับ
เอาเยอะบ่เยอะอยู่ป่ะเอาไปจอด
เออเออมาแล้วมาซิมเด้อบอยบอยซิมซิมบอยซิม
แต่ว่าผมมาแล้ว บ่มาตัว เมื่อก่อนโทรหาอยู่แล้ว
ต้องมีน้ำ
เห็นไหนได้การสุดยอด แซ่บมากครับผม จ้ำกับหมักแตงกับแซ่บเนาะไอ้หมดเนาะ <laughs> มายาวครับมื้อนี้บ่ได้ไปอีกแล้วเที่ยวงานมื้อนี้วางแผนว่าสิไปเที่ยวงานได้นี่มื้อนี้
มือเนี่ยไป
มื้อเนาะโอเคครับผม
แต่ว่าหน้า
ไม่ได้ไปเนี่ยพักผ่อน
พักผ่อนพักผ่อน
เดี๋ยวมือจะมือ
โอเคครับผม
ราคาไม่ต่างกันมากคือมาส่งคือนั่งรถทัวร์มาแล้วก็
เชฟคานมาแล้วครับผม
สดๆเลย
เอา
โอ้
เชฟคาน
ลองดูแล้วออฟ
ชิมชิมฝีมือเชฟออฟมาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพบ่
มาจากกรุงเทพนะไปอยู่กรุงเทพโดนเติบอ่ะท่าน เอามาชิมฝีมือเชฟออฟเบิ่งดู
โอ้ มาละอยู่เฮือนเลย
ไปเอามาไหม
โอ้ยทั้งหมดแล้ว
อ๋อเขาทำมาอยู่
เล่นด้วยกันนะ
บ้านเลย
บ้านผม
ไปไหนครับ ได้การโอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
ไหม วัดป่านะ
เบิ่งแซ่บบ่แซ่บครับผมสิเหลือแต่ห้อยแล้วตอนนี้ ซิมกันเรื่อยๆครับผม อีกจักโตกันนะ
เมนูต่อไปยำหอยแครงครับยำหอยแครง
เด็ด
เด็ด
ที่เหล็กใส่
ใส่จิโร่
ภาพยนตร์โค
เดี๋ยวใส่จี้รอ
แต่จิรอ พี่หลอกกับมี คนไทยเขาเรียกอะไรอะ
เอาใหม่เอาใหม่
อะไร
ญี่ปุ่น
ค่ะยายแดงเอาใหม่
แกง
ยายแดงอะไรนะเมื่อกี้แกง
ยังแล้วเอาไป
ที่เด็กใส่อะไรนะภาพอะไรนะ
ภาพยนตร์โค
ภาพยนตร์โค
<laughs> ไม่รู้จักหนังงัวเหรอ
มีมุกด้วย
ครับแซ่บครับผม
เดี๋ยวมาละไอ้บุญเดียว
ไปอยู่กรุงเทพโดนเติบ
อันนี้ไงโค้ก
ได้กินแจ่วกบบ้างไหมครับผม
ยังครับผมรอกินป่นกบอยู่เนี่ย
บนกบ
ฮันเดี๋ยวขั้น จัดปมกด ป่นกบให้หน่อย
ปนกด ไอ้ข้าไปเอามาละไปเอามาละ
กรุงเทพมาโดน
โดนเติบนะ
มองไม่ชัด
พูดไทยไม่ชัดเลยนะ
กุ้งยังจะโดน ปานมือนั่น
บอยบอยกินจะเด้อบอย
หวังมาลาก็บอกตัวผู้
บอแต่ว่าบ่ได้กินนี่ครับโอ้ยปลาหมึกกึดกึดเขาห้องอย่างนี้นะเขาห้องกึดกึดเขาห้องกึดกึดเด้ ก็จะเป็นกึดกึดแซ่บๆครับผม
ข้าง
โอ้ข้างปลาหมึกว่ะมันจะเป็นกึดกึดนะครับผมแซ่บๆครับ
แล้วเบิ่งรถลูกคลิปผมนี่แต่ว่าอูถือ
มันมีลูกซอดใช่ไหม
มันมีซอสอยู่แล้วมันเป็นมุกมันเป็นมุก
นานๆที
น้ำปานะครับผมน้ำปานะครับผมออกพรรษาเนาะจวดครับผมในการแซ่บๆครับผม
กินเลยอร่อย
บ้านเราครับ
เก็บบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม
แม่ไม่เสียนะบอย
ทางนี้ครับเชฟบอย
นี่ลูกไป
เชฟคานไปไหนก็ต้องเข้าครัวครับผม
นี่ก็ได้นี่ได้
แข็งเลย
นี่ครับ
เออนี่แหละมันจะแซ่บ
เอาไอ้อ๊อฟเมนูต่อไปวะนี่
เว้ย
เมนูต่อไปเนี่ยดิครับ
ข้างนอกเกียร์
เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็ก พันอย่างนี้ไอ้อ๊อฟ
ปอม
ปอมปอมบ่
เมียน
โอ้ ว่าแม่น15,000ผู้บ่นี่
หาแล้ว
บ่
แซ่บเท่านั้น
ไปตามเชฟคานไปครับผมป่านนี้ ไปใส่เพิ่นก็ต้องเฮ็ดได้กับเขานี่สไตล์เชฟคานครับผม ได้เฮ็ดหน่อยหนึ่งเก่า
นี่นอนนี่เดียว
เออครับ สไตล์เชฟคานครับไปใส่ก็ต้องเฮ็ดหน่อยหนึ่งก็เฮ็ด
จะเปลี่ยนนะครับ
เออ
จะเปลี่ยน
อะไรก็หึ โอ้อันนี้เห็นอย่างนี้ครับซอยมะละโอ้เดี๋ยวมะละมาใส่กุ้งนี่วะ โอ้มันขาดเนาะมันขาดมะละ
มันบ่ครบเลย
บอยบอยคู่ขาวๆลายๆนะเสื่องให้อ้ายนะ แต่ทางใต้กูนะ ใส่บ่ได้กูก็จะ
ใส่ได้บอกมึงใส่ได้บอก
บ่ได้บ่ได้
ไม่พ่ายเลย
ไม่พาย นี่ครับ กุ้งแช่สูตรเชฟคาน
เนี่ยมันหมด
ทีนี้แต่น้ำจิ้มไอ้ออฟเผ็ดอะแซ่บแล้วได้การเลย น้ำจิ้มข่อยมักรสนี้เลยได้การแซ่บ โอ้กุ้งกับตัวอวบขาวดีขนาด
ว่าอยู่ร้าน50 บาทเลยใช่ไหม
บ่ได้50นะ
ได้บอก
โอ้
ฉันเนี่ย
ราดน้ำจิ้มราดน้ำจิ้ม
อะไรไหม
ร้านแม่หนูเลย
คุณตัวใหญ่มั้ง
น้ำจิ้มอยู่พี่ไปตามไปตามไป
นำมากิน
น้ำมากิน
โทษโทษเลยหมดเด้อ
เอาอะไรต้องรักจะทำอะไร
โอ้แต่ว่าน้ำจิ้มเราแซ่บอีหลีเด้ได้การเลยยังวะ เขาท่าเขาท่า
ปานเรือ
ปลาเรือปลาเรือ โอ้ยแซ่บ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 ทีนี้
ไปเมื่อบัดนี้ครับ
ไปเอา <laughs> มาเอา มากินหอยแม่นบอกลูกพี่ มึงนะ เอาวิธีแกะหอยเป็นยังไงวิธีแกะหอย
กินหอยดีครับ
แม่นบ่ วิธีเบิ่งหอยหอยใหญ่หอยแซ่บนี่เบิ่งจังได
ดูอย่างนี้นะครับหอย
หวานแต่มันมีอันเครื่องแกะหอยนะ
ฮะ เบิ่ง
ตอนที่หนูขายอาหารหนูก็แบบใช้เครื่องเอาไม่งั้นจะเสียหมด
เออ
เดี๋ยว ถ่ายยูทูบก่อน วิธีดูหอยใหญ่หอยเล็กนะครับเราจะดูเนี่ยขนาดมันอาจจะเท่ากันแต่เราดูว่าข้างในมันใหญ่หรือเปล่า
เออ
มันสั่นยังไงครับ
เฮ็ดไดเคาะเคาะ
เราต้องสัมผัสเราต้องสัมผัสครับต้องสัมผัสต้องลูบหอยใช่ไหมต้องลูบหอยก่อนครับลูบหอย
เคาะ เคาะเบิ่งบ่ โอ้รูปก่อนรูปก่อน
ลูบหอยก่อน
เออ
นี่ไงครับ
เออ
หอยอ้าวแล้วครับทั้งสดทั้งใหญ่
ทำยังไง ทำยังไงถึง
เบอร์
ทั้งสดทั้งใหญ่
อ้าครับหอย ทำยังไงถึงหอยถึงอ้าครับ
ต้องเอามือเขี่ยก่อน
โอ้ยทำไมหอยมันบางอย่างครับนี่
เราว่า เราว่าต้องเลียเบิกก่อนนะ
อันนี้ไม่ใช่นี่ อันนี้คือคนจับหอยไม่เป็นครับ <laughs> คนจับหอยไม่เป็น
เป็นไงวะเนี่ย
แล้วหอยเน่านะ
ไม่หอยมันเหี่ยวครับ
อันนี้คนจับหอยไม่เป็น
โอ้
โอ้นี่เบาๆเลยนะ
เออ
โอ้ยนี่หอยใหญ่นะเนี่ย
เออ
โอ้นี่ผมจับดูแล้วหอยใหญ่เลย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวได้ดูหอยก่อนครับ
เบิ่งวิธีการแก้นะครับเบิ่งวิธีการซิมด้วยครับบัดทีนี้
ชิม
วิธีการกินหอยกินยังไงครับผม
กินยังไงให้อร่อยครับ
กินยังไงให้อร่อยครับผม
ต้องเลียก่อนหรือเปล่าครับ
เออ
เอาสูตรพี่คาครับกินยังไงให้อร่อย
ไม่หนูอ่ะ
ดูสูตรผมครับสูตรเขา
เออ โอ้โบทันโอ้ดูดเลยโอ้ ได้การได้การ
Very good
very good โอเคครับผมแซ่บๆกัน
กินยังไงกินยังไงให้อร่อย
แตกสวดๆเลยดิ
เอาใหม่
บอยบอยเอาดูวิธีการกินหอยของบอยนะ
เอาพี่กินเอา
เอ อมาเร็วเร็ว
อาจารย์
ใช่
ก่อนกินหอยกินได้ไดกินจังใดให้มันแซ่บ
เลือกหอยก่อนเลือกหอยก่อนเลือกหอยก่อน
เออวิธีเลือกหอย
หอยตึงหอยตึงยังไง
มี
เฮ้ยล่ะ
ต้องลูบก่อนต้องลูบก่อน
ใช่ใช่
นี่เต็มหน่วย
โอ้ได้เต็มหน่วยครับตัวนี้โอ้ได้
โอ้ยนี่ของแท้ดีว่ะ
เก่งอหลี
เอาวิธีการกินเอาวิธีกิน
เอามือจับหอยห้อม
เออ
ต้องจกก่อน
เอ
นี่ไงเสียบ
อ นี่
เดี๋ยวอันหอยถือบ่พี่บ่แสบบ่
บอ
บ่
มันหอยคัน
โอเคครับม่วนๆแซ่บๆกันเรื่อยๆครับผมครับ
เออ
มากนะ
ได้เมนูก้อยปลาปิดคลิปครับรอบดึกครับผม
เราจะคน
เอาผู้สาวด้วยกิน
มาคน เรียกก้อยปลา
สาวกรุงเทพกินก้อยปลาได้ครับนี่เป็นยังไงครับ
พอกันดีมากเลย
อร่อยอร่อย
แซ่บแซ่บบ่ครับ
แซ่บค่ะ
โอ้ได้การได้การ
เขาเหนียว
ก้อยปลาสดๆเลยครับ
แซ่บมากค่ะ
โอ้เสียบเสียบเสียบเออ
นี่
ใช่ใช่ใช่
มันถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เออ
ไม่ตอนแรกคือแบบ
ถ้าเบิ่งใน YouTube เลยครับผม
ตอนแรกจะบอกว่า
เสียออฟจัดให้
ก้อยปลา
เสียบเลยเสียบเลยโอ้เสียบ
จะเป็นเหมือนก้อยปลารอบเนี้ยใช่ใช่
เออ
ก้อย
มัน
โอเคไหม
เป็นไงครับแซ่บ
อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยเนาะครับเนาะ
กินครั้งแรก
แต่ต้มมันหันบ่ทัน
เนี่ยเนาะครั้งแรก
ใช่
โอเคครับผม
ไม่ได้กินเหล้าของเด็กบัตรเนาะ
ยี่สุกเทพ
โอเคครับ
ยี่สุกเทพยี่สุกเทพยี่สุกเทพ
เจอกันคลิปหน้าครับกับเฮามาที่บ้านขอบคุณพี่ออฟครับวันนี้
ขอบคุณมากครับ
จัดไปสุดยอดมากครับผมนี่โอ้ทีมงานเกี่ยวเข่ามาแล้วพายทีมเข่าเอาพร้อมเอิร์ธงง เอิร์ธมาไหมเอิร์ธเติมเติม
เอาละ
โอเคครับผม
บักรัด ดูเป๊ปซี่ดูไอ้เป๊ปซี่
เมนูรอบดึกครับยังบ่หมดอยู่
อันนี้เอาอันนี้ครับ
เอาพี่บิว
ยังบ่หมดเมนูอยู่เลยนี่
อันนี้อะไรครับ
ลาบไก่งวงครับผมครับผมลาบไก่งวงนี่
กินยังไงให้อร่อยครับ
อ่า
<laughs>
เขาเนี่ยเอาไปชุบแป้งทอดแล้ว
โอ้สุดยอด
โอ้แซ่บแซ่บ
เป็นตาแซ่บไปเลยวะ
เดี๋ยวจะ
แซ่บบ่ลูกพี่
ได้ครับ
นี่กินกับผักกาดหินนี่
โดนทีครับโดนทีวันนี้ คนไทยเรียกปลากาหินครับบ้านผมเรียกปลากาตด
ผักกาดต้น
รสชาติเหมือนวาซาบิปะ
พูดง่ายๆคือมันออกดังครับ
มันออกดัง
ครับผม
พี่วิวเอาถ่านมาหน่อย
มึงก็ว่าได้ไหมมันคืนมันคืน
มันคืนนะวันนี้
ปลากาตด มันคืนครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
แบ่ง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 
กิโลนี่ภาษาไทยเขาเอิ้นแม่งอย่าง
ครับ
อันไหน
กิโล
มีต้มพร้อมครับผม
เออ
ต้มไก่งวงครับอันนี้
เขาเรียกว่าอะไรอย่างดอดอ
โอ้เป็นตาแซ่บเลยวะต้มยำผมมีพริกแห้งห้วยพร้อม
ต้มยำต้มยำ
ซิมซิมไหมครับซิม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 
เป็นคุณครูเนี่ยเอากิโลภาษาไทยเขาเอิ้นแม่งอย่าง
เอาตอนด้วยตอนด้วยตอน
ซิมซิมซิมครับ
บ้า
ต้มใส่อันนั้นเด้ต้มใส่โออิชิ
อร่อยนะ
เป็นไงครับแซ่บบ่
นัวนัว
นัวบ่ครับนั่นเห็นบ่ว่านี่
ก็คือจิ้งหรีดคือตัวจิหล่อที่มาแก่
นั่น
อันนั้นไม่ใช่จิ้งหรีดนะตัวที่เราเลี้ยง
โอเคเอาขึ้นเลยปอย ไปเลยครับได้การเนาะแซ่บแซ่บนี่ ครับ
เขาเรียกจำปาดะ
คุณนะลูกพี่บ่วางฮอดบ่วง เอ้ยบ่วางบ่วงเลยวะ
สุดยอด
นัวบ่
นัวนัว
นัว เพิ่นอะ
บอลบอล